บอกกูไม่บอกใครหรอก
คาถายันคุ้ง ใต้แสงจันทร์
อ๋ออาจารย์มีแล้วเดี๋ยวก็หมดไป
นาที
อ๋ออันนี้คือ
อุ้ยพี่โยหลบหลบเร็วเลยตอนที่จันทร์ส่องสายพี่พี่จี้ปิดไฟเลย
อ้าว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 ยังไงนะอาบแล้วทำไมสดใส
เชื่อโบราณนะฮะมันเป็นเอ่อวันดีเขาเรียกวันขึ้นสิบห้าค่ำใช่ไหม มันเป็นวันสำหรับแบบว่า เสริมดวงเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมสำหรับใครที่โดนของโดนอะไรอย่างเงี้ยก็ ให้ทำวันนี้ดีมากเพราะปีนี้มันจะมีแค่สองรอบมันจะมีวันนี้ใช่ไหมยี่สิบหกยี่สิบหกเดือนเลยวะยี่สิบหกเมษาแล้วก็มันจะมีอีกรอบหนึ่งตอนวันที่อะไรไม่รู้จะไม่ได้แต่เป็นของเดือนสิงหา มึงต้องเข้าใจไหมว่า มันเป็นความใฝ่ฝันของกู
นี่กว่าไปเลยไปไหนพวกคุณมาเนี่ย
ได้
นะ
คือถ้าทำพิธีเสร็จอะคือ กุญแจรถไปไหน อุ้ยพี่โยคือเสียงหลบไปสิ เพราะใช่เรื่องจริงๆอ่ะเริ่มได้เลยแต่มันจะมีช่วงเวลาช่วงนึงที่แบบเป็นช่วงเวลาแบบ
ต้องถึงเวลาก่อนครบเวลาก่อนเริ่มงานยามดีว่างั้นเถอะ
ใช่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 
ก็จะเริ่ม อาบน้ำใช่ไหมแล้วขันมึงไปไหนมึงมีขันไหมเนี่ย
ใช่เราจะ เรา เราก็จะสวดเดี๋ยวป้ามีสิเรามีพระเมียเราก็ต้องมา
มึงขันไหมยังขันอ่ะ
ขันก็อยู่ขันเอามาทำไมล่ะขัน
อ่ะ
อ๋อขันตักน้ำเหรอ
มึงจะอาบยังไงไม่มีขัน
พี่จี้ขันตักน้ำมีปะ
โอ้ไปเดินไป
ไปอ่านสับ
อ่าโอเคตอนนี้นะ
ไม่ตอนนี้คือเราก็รอเวลาเพราะเดี๋ยวช่วงถึงถึงพิธีที่เราจะ <laughs> ที่เราจะทำอ่ะถ่ายไม่ได้แล้วนะไม่อยากให้แสงมันตกกระทบตรงนั้น
โอเคโอเคเดี๋ยวปิดไฟเงียบเลยอ่า
เออ ต้องรอเวลาแต่ตอนนี้รอเวลาอยู่เลย
เอา
วันนี้เป็นวันเป็นวันฤกษ์ดีเนาะ
วันนี้วันนี้มันเลยเขารอกันหมดทั่วประเทศไม่รู้หรอจี้บังวันจันทร์เด้อ
วันนี้แหละ วันนี้แหละ อือฮึฝั่งนี้ไม่บัง นี่พระจันทร์นะคะ เป็นวันดีของ ของอะไรล่ะกัดกัด ของอะไรนะ
สายมูเตรูไง อ๋อ จับตรงนี้
ยกไปยกไป
จับตรงไหน
หนึ่งสองสามเออค่อยๆช้าๆกลางเลยนะตรงกลางกลางอ่ะ
หรอ ไม่มันไม่บังแต่ว่ามันเงา
อืม ก่อน
โอเคเรียบร้อย
โอเค
ผ้าผ้าลองผ้าลอง
ไปถึงนู่นเลยนะคะ ย้ายแล้วนะคะ ย้ายตำแหน่ง พิธีกรรมเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหม ตอนตอนนั้นอาบไม่ได้ตอนถ่ายไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาทำพิธีอยู่นะคะ โอเค อยู่นี่นะคะ คนทำพิธี ทำไมตัวบรื้ออย่างนั้นเลยบรื้อโอ้โห สุริยันจันทรามากค่ะวันนี้
ไปแล้ว
<laughs> จ้า